เต้นขยายไป ข้างหลังเต้นไปอย่าเดินนะครับข้างหลังอ่ะ ขยายไป ขยายไปนะครับ
การฝึกซ้อมของคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพในคืนนี้มีความพิเศษมากกว่าทุกคืน เพราะตัวมังกรทองที่ใช้ซ้อมอยู่นี้เป็นตัวมังกรทองที่ทำขึ้นมาใหม่ ที่ใช้สำหรับแห่ในงานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพ เนื่องจากวันนี้ได้มีรายการโทรทัศน์มาถ่ายทำบันทึกเทป เพื่อนำความยิ่งใหญ่ของการแห่มังกรทองออกสู่สาธารณชนทั้งในและต่างประเทศ พร้อมกันนี้ยังถือโอกาสเป็นการเช็คอุปกรณ์ที่ฝ่ายเทคนิคของคณะได้เพิ่มเติมเข้ามาในชุดการแสดงด้วยไม่ว่าจะเป็นระบบไฟครีบมังกรทอง ระบบเสียงคำราม และตรวจสอบการใช้งานของลูกแก้ว
อ่าหมุนไปช้าช้าช้าๆไม่ต้องเร็ว ต่ำลง
ที่เอาออกมาเพราะว่าทาง ช่องเก้านะครับรายการเขาจะทำสกู๊ปเพื่อส่งไปเผยแพร่ในประเทศและต่างประเทศด้วยร้อยยี่สิบกว่าประเทศนะครับ
ต้องระวังพิเศษนะคะ
ต้องครับเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันไปเกี่ยวขาดแล้วหรือไปสายไฟเกี่ยวเนี่ยมันจะเสียจะเสียเวลาซ่อมแล้วมันอาจจะไม่สวย
เป็นไงบ้างคะภาพรวม
ก็ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีครับจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีก็ต้องคืนวันที่สิบสองคิดว่าสวยกว่านี้เพราะว่ากลางคืนเนี่ย ไฟมันจะมืดที่ถนนนะครับแล้วก็คนดูเยอะเด็กก็มีกำลังใจจะเล่นได้เต็มที่กว่านี้ครับผมปีนี้แปลกใหม่ก็คือเพิ่มเสียงคำรามขึ้นมาที่ตัวมังกรกลางคืนนะครับแล้วก็ ลูกแก้ว ทั้งหมด เป็นไฮไฮเทคใหม่เนี่ย สิบหกสีสับเปลี่ยนด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ ซึ่งมีที่เดียวผมว่าในโลกอ่ะ ที่นครสวรรค์งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับ แล้วส่วนตัวกลางวันเนี่ยนะครับเรา ทำใหม่หมดแล้วก็ที่เขาเนี่ยแปะด้วยทองคำเปลวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับใช้จ่ายเฉพาะทองคำนี่ก็ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับไม่รวมตัวไม่รวม อุปกรณ์อื่นนะครับถ้าทั้งตัวทั้งหมดสองตัวเนี่ยใช้งบประมาณ ห้าแสนกว่าบาทครับ
โดยนายศิรติสังกา หนึ่งในทีมงานด้านเทคนิคพิเศษ ต่างรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์และพัฒนาตัวมังกรทอง ได้เห็นความสำเร็จที่ตนและทีมงานคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพทุกคนที่ได้ร่วมกันทำขึ้น แม้วันนี้เทคนิคต่างๆที่เพิ่มเข้ามายังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังคงต้องปรับปรุงเรื่องระบบเสียงของมังกรทองที่เบาเกินไป เมื่อนำมาซ้อมควบคู่กับจังหวะกลอง
ก็สำหรับผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะครับที่งานสำเร็จลูกแก้วที่ออกมาก็ออกสู่สายตาประชาชนบางส่วนนะครับแล้วก็แสงที่ได้จากเวลาเราเปิดลูกแก้วแล้วเวลาการเปลี่ยนสีเวลาเล่นประกอบกับตัวซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่ได้ทำแล้วก็เล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบครับถือว่าภูมิใจมากแล้วก็ แล้วก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรติที่ทางคณะได้ใช้ลูกนี้แห่ในปีนี้ครับผม ภาพรวมพอใจครับแม้ระบบเสียงอาจจะยังไม่ค่อยดังเท่าที่ควรแต่ทุกอย่างที่ทำมาไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วไฟแฟลชทางด้านหลังนะครับแล้วก็ ระบบเสียงเนี่ยทุกอย่างทำงานปกติหมดไม่มี อย่างใดอย่างหนึ่งเสียหายหรือพังครับผมพอใจครับพอใจมากครับผม
ทางด้านผู้ที่ชมการฝึกซ้อมในคืนนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจากเดิมที่การแห่มังกรทองของชาวคณะที่มีความสวยงามโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วเมื่อได้มีการพัฒนานำเทคนิคต่างๆเพิ่มเข้ามาในชุดการแสดงด้วยยิ่งทำให้เพิ่มความน่าสนใจและความสวยงามมากขึ้นไปจากเดิม ค่ะพี่ได้ชมมังกรตั้งแต่แรกเลยป่ะคะ
ใช่ครับใช่รู้สึกดีรู้สึกดีครับอ่าตื่นเต้นดีเร้าใจกว่าทุกๆปี
เป็นยังไงบ้างคะ
เพราะว่าปีนี้เห็นว่าทำทำมังกรขึ้นมาใหม่สองตัวนะครับใช้งบกว่าห้าแสนบาทซึ่ง เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากครับผม
คืนนี้เป็นคืนที่ชาวคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพได้นำตัวมังกรทองที่ใช้แห่ในตอนกลางวันและกลางคืนออกมาฝึกซ้อมเพื่อเป็นการทดสอบแสงสีเสียงเชื่อได้ว่าตรุษจีนปากน้ำโพปีนี้จะมีความยิ่งใหญ่ตระการตามากยิ่งขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนชนชลินถ่ายภาพ supawadee ทีมข่าว เค ซี News รายงาน